เคยสงสัยไหมว่าทำไมมหาเศรษฐีระดับโลก อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ บิล เกตส์ หรืออีลอน มัสก์ถึงอ่านหนังสือทุกวัน เพราะเขารู้ความจริงที่หลายคนมองข้าม การอ่านเท่ากับการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิต คุณกำลังฟังพอดแคสต์ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ที่จะพาคุณไปค้นพบความคิด และเครื่องมือใหม่ๆ ที่คนรวยใช้จริง เพื่อสร้างอิสรภาพทางการเงิน วันนี้คือ EP 1 ของซีรีส์ 8 หนังสือที่คนรวยอ่าน เราจะคุยกันว่าทำไมการอ่านหนังสือถึงเป็นอาวุธลับที่คนรวยใช้สร้างความสำเร็จ สมมุติคุณลงทุนวันละ 1 ชั่วโมงในการอ่าน 1 ปี คุณจะได้เวลาเรียนรู้กว่า 365 ชั่วโมง เทียบเท่าการเรียนคอร์สเต็มปี โดยไม่ต้องเสียค่าเล่าเรียนราคาแพง แต่ถ้าคุณเลือกไม่อ่านเลย วันเวลาที่ผ่านไปจะไม่เหลืออะไรนอกจากความเสียดาย วิธีเริ่มสร้างนิสัยการอ่าน 1. กำหนดเวลาแน่นอน เช่นอ่านก่อนนอน 20 นาทีทุกวัน 2. เริ่มจากเล็ก ไม่ต้องอ่านเล่มใหญ่ อ่านวันละไม่กี่หน้า 3. เลือกหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตได้ โดยเฉพาะหนังสือที่คนรวยทั่วโลกยืนยันว่ามีพลังจริง การอ่านไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ แต่มันคือการคุยกับคนเก่งที่สุดในโลก โดยที่คุณไม่ต้องรู้จักเขาเป็นการส่วนตัว และทุกหน้าที่คุณอ่าน อาจเป็นก้าวที่พาคุณไปสู่ความสำเร็จที่คุณไม่เคยคิดว่าจะทำได้ ถ้า EP 1 ทำให้คุณเห็นว่า การอ่านคือการลงทุนที่คุ้มที่สุด ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วเจอกันใน EP 2 ที่เราจะเข้าสู่หนังสือเล่มแรก Rich Dad Poor Dad หนังสือที่เปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงินของคนทั้งโลก
ถ้ามีหนังสือเพียงเล่มเดียวที่เปลี่ยนชีวิตการเงินของคนนับล้านได้จริง มันคือเล่มนี้ Rich Dad Poor Dad หรือพ่อรวยสอนลูก คุณกำลังฟังพอดแคสต์ ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ซีรีส์ 8 หนังสือที่คนรวยอ่าน วันนี้คือ EP 2 ที่เราจะคุยถึงหนังสือเล่มแรกของโรเบิร์ต ที คิโยซากิ แก่นของเล่มนี้ง่ายมาก แต่ทรงพลังสุดๆ เพราะมันสอนให้เราเข้าใจความต่าง ระหว่างทรัพย์สินกับหนี้สิน และสอนว่า คนจนและชนชั้นกลางทำงานเพื่อเงิน แต่คนรวยให้เงินทำงานแทนเขา สมมุติคุณซื้อบ้านหลังใหญ่ด้วยเงินกู้แบงก์ทุกเดือนคุณต้องจ่ายดอกเบี้ย และค่าใช้จ่ายเรื่อยๆ นั่นคือหนี้สิน แต่ถ้าคุณซื้อคอนโดเล็กๆ แล้วปล่อยเช่าได้เดือนละ 8,000 บาท หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว ยังเหลือเงินเข้ากระเป๋าคุณ นั่นแหละคือทรัพย์สิน สิ่งที่คุณทำได้ทันทีจากเล่มนี้ 1. แยกให้ชัดว่าอะไรคือทรัพย์สิน อะไรคือหนี้สิน 2. หยุดซื้อของที่ทำให้คุณต้องจ่ายเพิ่มทุกเดือน แต่ไม่สร้างรายได้ 3. สะสมทรัพย์สินที่สร้างกระแสเงินสด เช่น หุ้นปันผล กองทุน อสังหา Rich Dad Poor Dad ไม่ได้สอนวิธีรวยเร็ว แต่มันสอนวิธีคิดที่ถูกต้อง เพื่อสร้างความมั่งคั่งยั่งยืน ถ้าคุณเข้าใจความต่างระหว่างทรัพย์สินกับหนี้สิน ชีวิตการเงินของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้า EP 2 ทำให้คุณได้มุมมองใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วเจอกันใน EP 3 กับหนังสือคลาสสิกตลอดกาล Think and Grow Rich
มีหนังสือเล่มหนึ่งที่ถูกเขียนมากว่า 80 ปี แต่ยังเปลี่ยนชีวิตคนได้จนถึงทุกวันนี้ นั่นคือ Think and Grow Rich หรือคิดแล้วรวย ผลงานอมตะของนโปเลียนฮิล คุณกำลังฟังพอดแคสต์ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ซีรีส์ 8 หนังสือที่คนรวยอ่าน วันนี้คือ EP 3 ที่เราจะถอดบทเรียนจากหนังสือคลาสสิก ที่เปลี่ยน mindset เรื่องความสำเร็จของโลก แก่นของเล่มนี้คือ พลังของความคิด เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ เริ่มต้นจากความคิดในหัว ฮิลศึกษาชีวิตของมหาเศรษฐีกว่า 500 คน และพบว่า ความสำเร็จไม่ได้มาจากโชค แต่มาจาก mindset ที่ถูกฝึกทุกวัน สมมติคุณมีเป้าหมายอยากสร้างธุรกิจ ถ้าคุณคิดว่ามันยากเกินไป คุณก็จะไม่เริ่ม แต่ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นไปได้ สมองจะหาทางออกให้คุณ และทุกการตัดสินใจจะพาคุณเข้าใกล้ความสำเร็จ ฮิลแนะนำเทคนิค 3 อย่าง 1. เขียนเป้าหมายให้ชัด และอ่านออกเสียงทุกวัน 2. สร้างภาพในใจ จินตนาการว่าคุณสำเร็จแล้ว 3. ลงมือทำทันที แม้ไม่พร้อม เพราะการกระทำเล็กๆ ซ้ำๆ จะสร้างผลลัพธ์ใหญ่
Think and Grow Rich ไม่ได้สอนแค่เรื่องเงิน แต่มันสอนวิธีเปลี่ยนความคิด ให้กลายเป็นพลังผลักดันชีวิต และเมื่อคุณเชื่อในสิ่งที่คิด คุณจะเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น ถ้า EP 3 ทำให้คุณเห็นพลังของความคิด ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วเจอกันใน EP 4 กับหนังสือที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ยกให้เป็นคัมภีร์การลงทุน The Intelligent Investor
ถ้าคุณอยากเข้าใจการลงทุนอย่างแท้จริง และปกป้องเงินของคุณจากความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น มีหนังสือเล่มหนึ่งที่ถูกเรียกว่าคัมภีร์ของการลงทุน นั่นคือ The Intelligent Investor หรือนักลงทุนที่ชาญฉลาด ผลงานของเบนจามิน เกรแฮม คุณกำลังฟังพอดแคสต์ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ซีรีส์8หนังสือที่คนรวยอ่าน วันนี้คือ EP 4 ที่เราจะถอดบทเรียนจากหนังสือที่ Warren Buffett ยกย่องว่าเป็นหนังสือการลงทุนที่ดีที่สุดเท่าที่เคยเขียนมา แก่นของเล่มนี้คือ การลงทุนแบบเน้นคุณค่า หรือ value investing เกรแฮมบอกว่า นักลงทุนควรซื้อหุ้นเมื่อราคาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง และควรมองหุ้นเป็นการเป็นเจ้าของกิจการจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนหน้าจอ สมมุติ คุณมีบริษัทในดวงใจที่สร้างกำไรปีละ 100 ล้านบาท แต่ตอนนี้ตลาดขายหุ้นบริษัทนี้ในราคาที่ตีมูลค่าเพียง 60 ล้านบาท นี่คือโอกาสทองที่คุณได้ซื้อบริษัทดีๆ ในราคาที่ถูกเกินจริง เทคนิคสำคัญจากเกรแฮม 1. มองหุ้นเป็นบริษัท ศึกษาพื้นฐาน ไม่ใช่ตามกระแส 2. ใช้ Margin of Safety หรือขอบเขตความปลอดภัย ซื้อเมื่อราคาต่ำกว่ามูลค่าจริงมากพอ 3. อย่าโลภ อย่าตื่นตระหนก ตลาดจะขึ้นจะลง แต่นักลงทุนฉลาดจะยึดตามคุณค่าพื้นฐาน The Intelligent Investor ไม่ได้สอนให้คุณรวยเร็ว แต่มันสอนให้คุณรวยอย่างมั่นคงและยั่งยืน เพราะในโลกการลงทุน ผู้ที่ชนะจริง ๆ ไม่ใช่คนที่หาได้เยอะที่สุด แต่คือคนที่รักษาเงินไว้นะ
เวลาเรานึกถึงเศรษฐี หลายคนอาจคิดถึงรถหรู บ้านใหญ่ หรือการใช้ชีวิตหรูหรา แต่ความจริงแล้ว เศรษฐีจำนวนมากใช้ชีวิตเงียบๆ เรียบง่าย และหนังสือเล่มนี้เปิดเผยความลับเหล่านั้น The Millionaire Next Door หรือเศรษฐีข้างบ้าน
คุณกำลังฟังพอดแคสต์ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ซีรีส์8หนังสือที่คนรวยอ่าน วันนี้คือ EP 5 ที่เราจะถอดบทเรียนจากผลงานของโทมัส เจ สแตนลีย์และวิลเลียม ดี แดงโก แก่นของเล่มนี้คือ เศรษฐีตัวจริงจำนวนมาก ไม่ได้ใช้ชีวิตหรูหรา แต่พวกเขามีวินัยทางการเงิน และรู้จักใช้จ่ายอย่างชาญฉลาด พวกเขาสะสมความมั่งคั่งด้วยการใช้ชีวิตต่ำกว่ารายได้ ลงทุนต่อเนื่อง และไม่สนใจอวดรวย สมมุติว่ามีคนหนึ่ง รายได้เดือนละ 150,000 บาท แต่ใช้จ่ายทุกเดือนจนหมด ไม่มีเงินเหลือเก็บ ขณะที่อีกคน รายได้แค่ 50,000 บาท แต่เขาออมและลงทุนสม่ำเสมอ อีก 10 ปีผ่านไป คนที่เงียบๆ รายได้ไม่สูง อาจกลายเป็นเศรษฐีจริง ในขณะที่คนแรกยังอยู่ที่เดิม หนังสือแนะนำหลักการสำคัญ 1. ใช้ชีวิตต่ำกว่ารายได้ ไม่ต้องแข่งอวดรวยกับใคร 2. ออมและลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ให้เงินทำงานแทน 3. โฟกัสการสร้างทรัพย์สิน มากกว่าการสร้างภาพลักษณ์ The Millionaire Next Door สอนเราว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากสิ่งที่คุณโชว์ให้คนอื่นเห็น แต่วัดจากสิ่งที่คุณเก็บเงียบๆ และเติบโตอย่างมั่นคง ถ้า EP 5 ทำให้คุณได้มุมมองใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วเจอกันใน EP 6 กับหนังสือที่สอนพลังของนิสัยเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง Atomic Habits
คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดในวันเดียว เพราะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มักเริ่มจากการเปลี่ยนเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน นี่คือหัวใจของหนังสือขายดีทั่วโลก Atomic Habits หรือนิสัยเล็กเปลี่ยนชีวิต เขียนโดยเจมส์ เคลียร์ คุณกำลังฟังพอดแคสต์ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ซีรีส์ 8 หนังสือที่คนรวยอ่าน วันนี้คือ EP 6 ที่เราจะคุยกันว่าทำไมนิสัยเล็กๆ จึงสำคัญและเปลี่ยนอนาคตได้จริง เจมส์ เคลียร์บอกว่า ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากแรงฮึดครั้งใหญ่ แต่เกิดจากระบบนิสัยที่คุณสร้างขึ้นทุกวัน ถ้าคุณพัฒนาขึ้นวันละ 1%ใน 1 ปี คุณจะดีขึ้นกว่าเดิมเกือบ 37 เท่า สมมุติคุณอยากมีสุขภาพดี แทนที่จะฝืนออกกำลังกายวันละ2 ชั่วโมง แล้วเลิกในสัปดาห์เดียว คุณอาจเริ่มจากวิดพื้นวันละ 5 ครั้ง หรือเดิน 10 นาที แม้จะเล็ก แต่มันง่ายพอที่จะทำซ้ำได้ทุกวัน จนกลายเป็นนิสัยติดตัว เทคนิคจาก Atomic Habits 1. ทำให้ง่าย เช่นเตรียมชุดออกกำลังกายไว้ล่วงหน้า 2. ทำให้ชัด จดบันทึกหรือตั้งเตือนบนมือถือ 3. ทำให้พอใจ ให้รางวัลเล็กๆ กับตัวเองเมื่อทำได้ Atomic Habits สอนเราว่า เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพื่อสร้างความสำเร็จ แต่เราต้องเปลี่ยนเล็กๆ ให้ต่อเนื่อง จนมันกลายเป็นตัวตนใหม่ของเรา ถ้า EP 6 ทำให้คุณอยากเริ่มเปลี่ยนนิสัยเล็กๆ วันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วเจอกันใน EP 7 กับหนังสือที่อธิบายว่า ความสำเร็จทางการเงินไม่ได้ขึ้นกับ IQ แต่ขึ้นกับการคุมอารมณ์ The Psychology of Money
คุณรู้ไหมว่า ความสำเร็จทางการเงิน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า คุณฉลาดแค่ไหน แต่มันขึ้นอยู่กับว่า คุณควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีแค่ไหนต่างหาก และนี่คือหัวใจของหนังสือ The Psychology of Money หรือจิตวิทยาว่าด้วยเงิน ผลงานของมอร์แกน เฮาเซล คุณกำลังฟัง พอดแคสต์ ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ซีรีส์ 8 หนังสือที่คนรวยอ่าน วันนี้คือ EP 7 เราจะคุยกันว่าทำไมการเข้าใจอารมณ์ จึงสำคัญกว่าการเข้าใจตัวเลข หนังสือเล่มนี้บอกว่า การเงินไม่ใช่เรื่องของ IQ แต่เป็นเรื่องของพฤติกรรม คนที่เก่งตัวเลขอาจยังล้มเหลวทางการเงิน ถ้าเขาไม่รู้จักควบคุมความโลภและความกลัวของตัวเอง สมมุติตลาดหุ้นตกแรง นักลงทุนคนหนึ่งตื่นตระหนก รีบขายขาดทุน แต่อีกคนเลือกที่จะใจเย็น ถือครองต่อ หรือค่อยๆซื้อเพิ่ม ผ่านไป2 ปี คนที่มีสติอาจกลายเป็นผู้ชนะ เทคนิคสำคัญจากหนังสือ 1. เข้าใจคุณค่าเวลา เพราะเงินที่ลงทุนให้นานพอ จะงอกเงยจากพลังทบตน 2. อย่าเปรียบเทียบ เพราะทุกคนมีเส้นทางต่างกัน 3. รู้จักพอ เพราะความโลภไม่มีที่สิ้นสุด และมันคือศัตรูของความมั่งคั่ง The Psychology of Money สอนเราว่า การจัดการอารมณ์สำคัญกว่าการจัดการตัวเลข และสุดท้าย คนที่รวยจริงๆ คือคนที่ใช้เงินอย่างมีสติ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ถ้า EP 7 ทำให้คุณเห็นว่า อารมณ์สำคัญกว่าตัวเลข ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วเจอกันใน EP 8 กับหนังสือที่รวมหลักการชีวิตและการทำงาน ของมหาเศรษฐี Hedge Fund ระดับโลก Principles โดย Ray Dalio
คุณเคยเจอสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจยากๆไหม ถ้าคุณมีหลักการที่ชัดเจน การตัดสินใจจะง่ายขึ้นและแม่นยำขึ้น นี่คือสิ่งที่เรดาลิโอถ่ายทอดไว้ในหนังสือระดับโลก Principles หรือหลักการชีวิตและการทำงาน คุณกำลังฟังพอดแคสต์ ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ซีรีส์ 8 หนังสือที่คนรวยอ่าน วันนี้คือ EP 8 ที่เราจะพูดถึงหนังสือที่มาจากประสบการณ์ตรงของผู้ก่อตั้ง Bridgewater Associates หนึ่งในกองทุน Hedge Fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แก่นของหนังสือคือหลักการที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้สม่ำเสมอ และไม่หลงไปตามอารมณ์ เรดาริโอเชื่อว่า ความโปร่งใส ความจริง และการเรียนรู้จากความผิดพลาด คือรากฐานของความสำเร็จ สมมุติคุณเจอปัญหาธุรกิจ คู่ค้าไม่ทำตามสัญญา ถ้าคุณใช้แค่อารมณ์ คุณอาจตัดสินใจผิดพลาด แต่ถ้าคุณมีหลักการ เช่น ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนทุกครั้ง และแยกแยะอารมณ์ออกจากการตัดสินใจ คุณจะหาทางออกได้ชัดเจนกว่า ดาริโอเสนอวิธีสร้างหลักการ 1. เขียนหลักการของตัวเองทุกครั้งที่เจอเหตุการณ์สำคัญ 2. ทบทวนและปรับปรุงหลักการเหล่านั้นอย่างสม่ำเสมอ 3. ใช้หลักการนำทางทุกครั้งที่ต้องตัดสินใจ เพื่อไม่ให้หลงไปตามอารมณ์หรือความกลัว Principles สอนเราว่า ชีวิตและการทำงานต้องการมากกว่าความรู้ มันต้องการเข็มทิศที่ชัดเจน เพื่อพาเราไปในทางที่ถูก และเมื่อคุณมีหลักการ คุณจะไม่แกว่งไปมา แต่จะยืนมั่นคงท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง ถ้า EP 8 ทำให้คุณอยากเริ่มสร้างหลักการชีวิต ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วเจอกันใน EP 9 กับหนังสือเล่มสุดท้ายที่เปลี่ยนวิธีคิดของคนนับล้าน The Seven Habits of Highly Effective People.
ถ้ามีหนังสือเพียงเล่มเดียว ที่รวบรวมนิสัยที่ทำให้คนธรรมดา กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จสูง มันคือหนังสือเล่มนี้ The Seven Habits of Highly Effective People หรือ 7 อุปนิสัย พัฒนาสู่ผู้มีประสิทธิผลสูง ผลงานอมตะของสตีเฟน อาร์ คอวี คุณกำลังฟัง พอดแคสต์ ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ซีรีส์ 8 หนังสือที่คนรวยอ่าน วันนี้คือ EP 9 ตอนสุดท้ายที่จะสรุปพลังของนิสัยที่เปลี่ยนชีวิตคนนับล้านทั่วโลก แก่นของเล่มนี้คือ ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ใช่เรื่องของโชคหรือพรสวรรค์ แต่มาจากการสร้างอุปนิสัยที่ดีต่อเนื่องทุกวัน สตีเฟน คอวีสรุปไว้ 7 ข้อ ที่กลายเป็นคู่มือชีวิตอมตะ อุปนิสัยที่ 1 Be proactive หรือเป็นฝ่ายเริ่มต้น คุณต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ไม่โทษโชคชะตา อุปนิสัยที่ 2 Begin with the end in mind หรือเริ่มต้นด้วยเป้าหมายปลายทาง ทุกการกระทำต้องชัดว่ามันพาคุณไปที่ไหน อุปนิสัยที่ 3 Put first things first หรือทำสิ่งสำคัญก่อนสิ่งเร่งด่วน สมมุติคุณอยากประสบความสำเร็จด้านการงาน ถ้าคุณเอาแต่ตอบอีเมลเล็กๆ น้อยๆ ทั้งวัน คุณอาจไม่มีเวลาสำหรับงานสำคัญที่สร้างอนาคต แต่ถ้าคุณเริ่มต้นวันด้วยสิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆ คุณจะก้าวหน้าเร็วกว่าที่คิด เทคนิคจากคอวี 1. เลือกสิ่งที่สำคัญไม่ใช่สิ่งที่ง่าย 2. โฟกัสที่สิ่งที่ควบคุมได้ และลงมือทำ 3. พัฒนาตัวเองต่อเนื่อง ทั้งกาย ใจ และสติปัญญา The Seven Habits of Highly Effective People คือคู่มือที่พิสูจน์ว่า ถ้าคุณเปลี่ยนนิสัย คุณเปลี่ยนชีวิตได้ และทั้งหมดที่เราคุยกันมาตลอด 8 หนังสือ ไม่ใช่ทฤษฎีบนกระดาษ แต่มันคืออาวุธจริงที่คนรวยและคนสำเร็จใช้ในชีวิตจริง
ถ้า EP 9 ทำให้คุณเห็นว่า พลังของนิสัยและความรู้จากหนังสือสามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วกลับมาฟังกันต่อ เพราะเรายังมีซีรีส์ใหม่ๆ ที่จะช่วยคุณคิดดี ทำจริง และสำเร็จได้จริง